พาเพื่อนๆเดินตลาดตอนเย็น ติดตามผมได้ตามทุกช่องทางนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับเพื่อนๆเนี่ยวันนี้ผมอยู่ที่ตลาดเปลี่ยนสุขตลาดในซอยในหมู่บ้านนะฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปดูว่าตลาดนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะ
เนี่ยพอกลับมาถึงบ้านก็บึ่งมอไซค์ไปเลยนะฮะภรรยาจะทำปลานึ่งนะฮะ นี่แวะร้านบางก่อน
ครับพี่ผม ลืมวิดีโอเมื่อกี้ <laughs> ว่าจะมาถ่ายวิดีโอในตลาดนะครับ <laughs> เดี๋ยวว่าซื้อปลาก่อนมาเรียนเนี่ยบาง
เนี่ยบางก็อยู่แถวนี้มานานแล้วนะฮะค้าขายอยู่ตรงนี้
เนี่ย เดี๋ยวมาถ่ายเดี๋ยวมาซื้อ
ว่าแล้วผมก็ไปที่แผงปลานะฮะซื้อปลาช่อนมานึ่งนะฮะ เสร็จแล้วก็นี่มาซื้อผักตามที่ภรรยาอยากได้นะฮะ ซื้อครึ่งช่ายกับ ผักกวางตุ้งนะฮะเสร็จแล้วนี่ก็เดินมาที่นี่ ขนมหวานเจ้านี้อร่อยนะฮะผมซื้อเป็นประจำนะฮะ
เนี่ยเพื่อนๆได้มาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปทำกับข้าวเย็นนะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันยังไงถ้าเพื่อนๆอยากให้ผมไป ตลาดไหนอะไรยังไงแนะนำมาได้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปถ่ายเกี่ยวกับตลาดนะฮะ